สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมชาติซีเรีย ชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี คู่แข่งในนัดสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี หรือในศึกฟุตบอล AFC U20 เอเชียนคัพปี 2025 เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติซีเรีย พวกเขานั้นเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จในรายการเอเชียในรุ่นอายุนี้ พวกเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ในรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีได้ 1 ครั้ง ในปี 1994 แต่ในช่วงหลังด้วยปัญหาภายในประเทศทำให้ในระยะหลังนั้นทีมชาติซีเรีย U20 พลาดโอกาสลงเล่นในรายการนี้หลายครั้ง และกลับมาเล่นในรอบสุดท้ายอีกครั้งในปี 2023 ซึ่งก็จบลงแค่ในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ส่วนในรายการ FIFA U20 World Cup พวกเขาก็เคยเข้าไปเล่นในรายการนี้ทั้งหมด 4 ครั้ง และเคยทะลุไปได้ไกลที่สุดถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในปี 1991 แต่ว่าน่าเสียดายที่พวกเขานั้นต้องไปแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียโดยการดวลจุดโทษไป 5-4 หลังจากเสมอกันในเวลา 1-1 โดยทีมชาติซีเรียชุด U20 นั้นใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของมูฮัมหมัด อิสมาเอล ควิดหรือที่รู้จักกันในนามว่ากุนย่าอาบูแชเคอร์ กุนซือวัย 68 ปี ชาวซีเรียเป็นคนคุมทีมอยู่ โดยเจ้าตัวนั้นมีประสบการณ์ในฐานะกุนซือมามากกว่า 36 ปี โดยคุมทีมหลายสโมสรทั้งในลีกซีเรีย ลีกเลบานอน ลีก UAE ลีกจอร์แดน รวมถึงลีกอิรัก และสามารถพาทีมอัลอาเฮดคว้าแชมป์เลบานอน FA คัพในปี 2004 และเลบานอนซูเปอร์คัพในปี 2004 รวมถึงพาทีมอัลคารามาคว้าแชมป์ลีกซีเรียได้ 3 สมัยในปี 2006 2007 และ 2008 ซีเรีย FA คัพ 2 สมัยติดต่อกันในปี 2007 และ 2008 และซีเรียซูเปอร์คัพในปี 2008 รวมถึงเขานั้นได้พาทีมได้รองแชมป์ AFC Champions League ในปี 2006 หลังจากพลาดท่าแพ้ให้กับชูบุกฮูไดมอเตอร์ในปีนั้นไปแบบน่าเสียดาย ซึ่งนอกจากสโมสรแล้วเจ้าตัวเคยคุมทีมชาติเลบานอนชุดใหญ่ในปี 2003 ถึง 2005 และเคยคุมทีมชาติซีเรียชุดใหญ่เมื่อปี 2008 ก่อนที่หวนกลับมารับงานคุมทีมชาติซีเรียชุดเล็กตั้งแต่ปี 2024 จนมาถึงปัจจุบัน โดยสถิติในการคุมทัพซีเรียชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีของเจ้าตัวนั้น เขาคุมทีมทั้งหมด 5 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด ยิงได้ 13 ประตูและเสียไป 6 ประตู โดยเขานั้นใช้ระบบการเล่น 4-3-3 เป็นหลัก เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุกด้านข้าง เล่นไล่บีบเพรสซิ่งสูง ใส่คู่แข่งแบบดุดัน แต่ว่าด้วยความที่ในทัวร์นาเมนต์นี้นั้นซีเรียอยู่ในกลุ่มที่หนัก เจอกับคู่แข่งที่เหนือกว่าอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ พวกเขาเลยใช้วิธีตั้งรับแน่นๆ ไล่บีบแดนกลางฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่ง แล้ว transition โจมตีเร็วใส่คู่ต่อสู้ โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติซีเรียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น มีทั้งหมด 23 คนในทัวร์นาเมนต์นี้ ประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลข 1 แม็กซิม ซาลาฟผู้รักษาประตูวัย 19 ปี โดยเขานั้นอยู่กับสโมสรแอนดิยอนในลีกอุซเบกิสถาน โดยเจ้าตัวนั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นในลีกอุซเบกิสถานไป 1 นัด ในเกมที่แพ้ให้กับนาซาไป 3-0 ส่วนในเกมระดับทีมชาตินั้น เจ้าตัวเคยมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว ทั้งในเกมอุ่นเครื่องและในเอเชียนคัพ 2023 ที่ผ่านมา ส่วนในทีมเยาวชนในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น เขาติดทีมมาตั้งแต่ปี 2022 และเคยลงเล่นในรายการ AFC U20 เมื่อครั้งก่อนด้วยในปี 2023 มาแล้ว โดยลงสนามให้กับทีม U20 ไปทั้งหมด 12 นัด เสียไป 14 ประตูเก็บได้ 4 คลีนชีท โดย 2 นัดแรกกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เจ้าตัวลงเล่นเป็นมือหนึ่งของทีม เจ้าตัวเป็นประตูดาวรุ่งที่สูง 185 เซนติเมตร กับเป็นลูกครึ่งซีเรียรัสเซีย และเคยเป็นอดีตเด็กปั้นของ CSKA มอสโกด้วย แต่ไม่สามารถเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้สำเร็จก่อนจะย้ายออกมาในปี 2024 โดยเขานั้นมีจุดเด่นที่เล่นเป็น sweeper goalkeeper โดดเด่นในการดวล1ต่อ1 การออกบอลยาว และถึงจะมีส่วนสูงไม่มากนักแต่ก็เล่นลูกกากะได้ดี มาต่อกันที่หมายเลข 22 อัมสไวเดน ผู้รักษาประตูวัย 19 ปีจากสโมสรอัลคารามาในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นอยู่ในทีมชุด U19 ของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุด U20 ในช่วงเตรียมทีมในปี 2024 ถึง 2025 นั้น เจ้าตัวลงสนามไป 4 นัดเสียไป 3 ประตูเก็บได้ 2 คลีนชีท พาทีมชนะได้ถึง 3 จาก 4 เกมเลย โดยใน AFC U20 รอบคัดเลือกที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ลงเล่นในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะบังกลาเทศได้ 4-0 โดยเจ้าตัวนั้นเป็นประตูร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 182 เซนติเมตรเท่านั้น และมีจุดเด่นที่ปฏิกิริยาการเซฟที่เขาทำได้ดีมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 23 เซนมามูดผู้รักษาประตูวัย 17 ปีจากสโมสรทิชริน SC ในซีเรียพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นอยู่ในทีมชุด U19 ของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุด U20 นั้นในช่วงเตรียมทีม เจ้าตัวลงสนามไป 1 นัดเสียไป 1 ประตู ในครึ่งหลังของเกมที่ถล่มกวม U20 ไป 10-1 ใน AFC U20 รอบคัดเลือกที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นเป็นประตูดาวรุ่งที่รูปร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 180 เซนติเมตรเท่านั้น แต่จากการที่เจ้าตัวนั้นอายุน้อย ความสูงก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ เรามาต่อกันที่กองหลังกันบ้าง มีทั้งหมด 7 คน ก็จะมีทางด้านของหมายเลข 2 ออมรันคาลูฟ แบ็คขวาวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรอัชมานคับใน UAE Pro League ในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น เจ้าตัวลงสนามไป 5 นัด โดยใน AFC U20 2 นัดแรก เจ้าตัวก็ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 2 นัดเลย ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีม เจ้าตัวเป็นแบ็กร่างใหญ่ที่สูง 188 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา มีจุดเด่นที่ร่างกายสูงใหญ่ แต่มีความเร็วและเปิดบอลยาวได้อย่างแม่นยำ มาต่อกันที่หมายเลข 3 นาบิล อัลโอมา แนวรับวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรเวสเตอร์โรส SK ในลีกรองของสวีเดน โดยลงเล่นในทีมชุด U19 ของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น เจ้าตัวลงสนามไป 3 นัด โดยใน AFC U20 2 นัดแรก เจ้าตัวมีชื่อในม้านั่งสำรอง และไม่ถูกส่งลงสนามเลยทั้ง 2 นัด เจ้าตัวเป็นแนวรับร่างเล็กที่สูงถึง 174 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาเลยมาต่อกันที่หมายเลข 4 ฮัสซัน อัลมามูด เซนเตอร์แบ็กวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลจาอิชในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยลงเล่นในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาตินั้น เจ้าตัวเคยติดทีมชาติ U19 ลุยศึก WAFF U19 ในปี 2021 และปี 2024 ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เตรียมมาเล่นในศึก AFC U20 นั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัดทำไป 1 ประตู นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวต้องนั่งดูอยู่ในม้านั่งสำรองทั้ง 2 นัดเลย โดยเจ้าตัวเป็นเซนเตอร์ร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 169 เซนติเมตรเท่านั้น จุดเด่นของเขาคือความเร็ว แต่ว่าความแข็งแกร่งนั้นไม่ค่อยมีมากนัก มาต่อกันที่หมายเลข 5 อับดุลลอมาน อัลอันยา แบ็คขวาวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรอัลคารามาในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวลงเล่นในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติ เจ้าตัวเคยติดทีมชาติ U19 ลุยศึก WAFF U19 ในปี 2024 1 นัด ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 นั้นที่เตรียมมาเล่นในศึกฟุตบอล AFC U20 ในครั้งนี้ เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัด นับรวมในรายการรอบคัดเลือกด้วย ส่วนในรายการนี้ 2 นัดแรกในรอบสุดท้ายที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครบ 90 นาทีเต็มทั้ง 2 เกมเลย เจ้าตัวเป็นแบ็กร่างเล็กที่สูง 175 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา และเซนเตอร์แบ็กจำเป็นเขาก็เล่นได้ มาต่อกันที่หมายเลข 15 ฮัสเซม อัลฮามามี แบ็คขวาวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลจาอิชในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยลงเล่นในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาตินั้นในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เตรียมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัด นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 ในตำแหน่งแบ็คขวา และได้ลงเล่นไปทั้งหมด 67 นาที ส่วนในนัดที่ 2 เจ้าตัวนั้นต้องดูเพื่อนเล่นที่ในม้านั่งสำรองของทีม โดยเจ้าตัวนั้นเป็นแบ็คร่างเล็กที่สูง 165 เซนติเมตร ก็สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คเลย มาต่อกันที่หมายเลข 20 มามุดวาดา เซนเตอร์แบ็กวัย 18 ปี โดยเขานั้นลงเล่นในสโมสรทิชลิน SC ในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาตินั้นในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในช่วงเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอล AFC U20 เจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 7 นัดทำไป 1 ประตู นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการนี้นั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 23 นาทีสุดท้ายของเกม นัดที่แพ้ให้กับเกาหลีใต้ 2-1 และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 90 นาทีเต็มในเกมที่เสมอญี่ปุ่นไป 2-2 โดยทั้ง 2 เกมนั้นลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาโดยเจ้าตัวนั้นเป็นเซนเตอร์ร่างเล็กที่สูง 176 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวา รวมถึงเซนเตอร์แบ็คจำเป็นเขาก็เล่นได้ มาต่อกันที่หมายเลข 21 อามัดคาริว แบ็กซ้ายวัย 18 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรจาเบลในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น ในช่วงเตรียมทีมลุยศึกบอล AFC U20 เจ้าตัวได้ลงเล่นไป 2 นัด และไม่ได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกในศึก AFC U20 ด้วยเลย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวต้องนั่งเป็นตัวสำรองคอยดูเพื่อนทั้ง 2 นัดโดยเจ้าตัวเป็นแบ็คร่างเล็กที่สูงไปแค่ 171 เซนติเมตร เจ้าตัวนั้นมีความเร็วและความคล่องตัว รวมถึงเติมเกมรุกได้ค่อนข้างดี มาต่อกันที่กองกลางมีทั้งหมด 4 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 6 อามัดอัลคาลูกองกลางตัวรับกัปตันทีมวัย 20 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลอาลีเอสซีในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวลงเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสโมสร และในบอลถ้วยเอเชียหนก่อนในรายการ AFC ครับ เจ้าตัวมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองของทีมด้วย ส่วนในเกมระดับทีมชาติ เจ้าตัวเคยติดทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีลุยศึกฟุตบอล WAFF U19 ในปี 2024 1 นัด ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เตรียมมาเล่นในศึกฟุตบอล AFC U20 ในรายการนี้ เจ้าตัวเป็นกองกลางคนสำคัญของทีม เป็นกัปตันทีมและได้ลงเล่นไปทั้งหมด 7 นัดทำไป 1 ประตู นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วน AFC U20 ในรอบสุดท้ายนั้นใน 2 นัดแรก ที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับ และเป็นคนสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลงสนามทั้ง 2 เกมเลย เจ้าตัวเป็นกองกลางร่างเล็กที่สูง 175 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับ และกองกลางตัวรุกได้ทั้งหมดในแผงกองกลาง มาต่อกันที่หมายเลข 8 อารัน อับดี กองกลางตัวรับวัย 19 ปี ลงเล่นให้กับสโมสรโรดา JC เคอร์เคสในลีกรองของเนเธอร์แลนด์โดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นอยู่กับทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี โดยลงสนามไป 10 นัดทำไป 1 ประตู ส่วนในระดับทีมชาติเจ้าตัวเคยติดทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีลุยศึกฟุตบอล WAFF ในปี 2024 ไป 1 นัด ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เตรียมทีมมาเล่นในศึกฟุตบอล AFC U20 ในครั้งนี้ เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัด นับรวมในรอบคัดเลือกของรายการนี้ด้วย ส่วนในรอบสุดท้ายใน 2 นัดแรกที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 โดยเจ้าตัวเป็นคนทำประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-1 ด้วย ส่วนในเกมกับทีมชาติญี่ปุ่น เจ้าตัวลงเล่นเป็นกองกลางตัวรุก และช่วยทีมเสมอญี่ปุ่นไป 2-2 โดยเจ้าตัวเป็นกองกลางตัวรับร่างเล็กที่สูง 178 เซนติเมตร เขาเป็นแข้งลูกครึ่งซีเรียเยอรมัน เป็นเยาวชนของอาเลมาเนียอาเคนในลีกดิวิชั่น 3 ของเยอรมัน เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและกองกลางตัวรุก เขามีจุดเด่นที่พละกำลัง การวิ่งไล่บอล การเพรสซิ่งในกลางสนาม การแท็กเกิลแย่งบอลและทักษะพื้นฐานโดยเฉพาะการจับบอลแรก และทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุก และมีลูกยิงไกลที่เป็นอาวุธทีเด็ด รวมถึงเจ้าตัวนั้นเป็นคนเล่นลูก set play ของทีมอีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 10 อามัด อาลีซูฟี กองกลางวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรฮัตทีน SC ในซีเรียพรีเมียร์ลีก โดยในฤดูกาลนี้นั้นฤดูกาลที่เจ้าตัวนั้นสามารถขึ้นชุดใหญ่ของทีมได้เป็นฤดูกาลแรก ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในช่วงเตรียมทีมลุยสู่บอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 6 นัด นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกมในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 ส่วนในเกมที่พบกับญี่ปุ่นนั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้าย ก่อนทำประตูขึ้นนำ2-1 และเกือบเป็นฮีโร่พาทีมชนะญี่ปุ่นแล้ว แต่หลังจากเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ 75 ก่อนมาโดนตีเสมอแบบน่าเสียดายทำให้พลาดเก็บ 3 คะแนนไปโดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางร่างเล็กที่สูง 173 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลาง กองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ และก็ปีกซ้ายเขาก็เล่นได้มาต่อกันที่หมายเลข 12 คาลิด อัลฮามูส กองกลางวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลวาโซ SC ใน UAE Pro League โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ส่วนในเกมระดับทีมชาติชุด U20 ในช่วงเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 2 นัด และไม่ได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกด้วย ในศึกฟุตบอล AFC U20 นั้น ในรอบสุดท้ายเจ้าตัวติดทีมมา และก็ได้ออกสตาร์ททีมนั่งสำรองทั้ง 2 นัด แต่ในนัดที่เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่น 2-2 เจ้าตัวถูกส่งลงมาในช่วง 15 นาทีสุดท้ายโดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางร่างเล็กที่สูง 169 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ และเคยมีชื่อเป็นนักเตะของอัลนาเซอร์ที่คริสเตียโน โรนัลโดเล่นอยู่ และเคยลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับอินเตอร์ไมอามี่ในช่วงต้นปี 2024 ในฐานะตัวสำรองด้วย เรามาต่อกันที่กองหน้ามีทั้งหมด 9 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 7 อานัส ดาฮาน ปีกขวาวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลอาลีเอสซีในซีเรียพรีเมียร์ลีก และเคยลงเล่นในรายการ AFC คัพในปีที่แล้ว ลงสนามไป 5 นัด ส่วนในรายการระดับทีมชาติ เจ้าตัวเคยติดทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ในรายการ WAFF U19 ในปี 2024 1 นัด ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เตรียมทีมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 ในรายการนี้ เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัด ทำไป 8 ประตู นับรวมในรอบคัดเลือกของรายการ AFC U20 ด้วยส่วนใน2นัดแรกของรายการ AFC U20 รอบสุดท้ายนั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 2 เกม โดยเกมแรกที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 ลงเล่นเป็นกองหน้าพอกระทำแอสซิสต์ประตูตีไข่แตกในเกมนัดนั้น ส่วนในเกมที่ 2 ที่เสมอญี่ปุ่น 2-2 เจ้าตัวลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับโดยเจ้าตัวเป็นปีกสารประโยชน์ร่างเล็กที่สูง 169 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา กองหน้าตัวเป้ากองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาและมีจุดเด่นที่การเลี้ยงบอลที่เข้าแย่งได้ยากมากถึงแม้ว่าเขานั้นสปีดจะไม่ได้จัดจ้านมากแต่ใช้เทคนิคมาทดแทนเขานั้นเป็นคนที่เสียบอลยากเคลื่อนที่ไปรับบอลหลังลายแนวรับคู่แข่งได้ดีมากและสามารถหาตำแหน่งว่างในการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 9 ยูชานาตกองหน้าวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรแพนเซอร์ไครอสในซูเปอร์ลีกของกรีซ โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัดทำไป 2 ประตู ส่วนในเกมระดับทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในชุดเตรียมทีมมาเล่นในรายการนี้นั้น เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 7 นัดทำไป 2 ประตู ส่วนทางฝั่งของใน2นัดแรกในรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวต้องออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรองทั้ง 2 นัดเลย และในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 เจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 23 นาทีสุดท้าย เจ้าตัวเป็นกองหน้าร่างโย่งที่สูงถึง 196 เซนติเมตร เป็นลูกครึ่งออสเตรียซีเรีย สามารถเล่นเป็นปีกขวาจำเป็นได้ จุดเด่นของเขาคือร่างกายที่แข็งแกร่งและสูงใหญ่ ทำให้เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และพักบอลแดนหน้าได้ดีมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 11 มาร์ช รอมาดอน ปีกซ้ายวัย 19 ปี โดยเขานั้นเล่นให้กับสโมสรเฟเวอร์เนอร์ AC ในลีกดิวิชั่น 3 ของออสเตรีย โดยเจ้าตัวนั้นเพิ่งย้ายทีมเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง โดยก่อนหน้านี้นั้นเจ้าตัวลงเล่นอยู่กับสโมสร FC เพชรเซากาในลีกรองของสโลวาเกียในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี โดยเขานั้นลงสนามให้กับทีมไป 10 นัดทำไป 4 ประตู ส่วนในเกมระดับทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น ในชุดเตรียมทีมมาเล่นในรายการนี้ เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 3 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แต่ว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกของรายการ AFC U20 ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ในรอบสุดท้ายนั้น เจ้าตัวออกสตาร์ทไปปีกขวาตัวจริงทั้ง 2 เกม ต่างกันตรงที่ในเกมแรกเจ้าตัวลงเล่น 90 นาทีเต็ม แต่ในเกมที่ 2 เจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 10 นาทีสุดท้ายเจ้าตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กที่สูง 175 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวารวมถึงกองหน้าตัวต่ำก็ได้ก็มีจุดเด่นที่ความเร็วความคล่องตัว ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลโดยเจ้าตัวนั้นเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดี มีการจับบอลแรกที่ยอดเยี่ยม เคลื่อนที่ไปรับบอลหลังลายเกมรับ หรือวิ่งทะลุช่องได้ดีมากๆ เขาทำทางให้เพื่อนจ่ายได้ดี และมักจะมีจังหวะเก็บตกยิงไกลจากแถว 2 อยู่บ่อยๆ มาต่อกันที่หมายเลข 13 โฮมัม มามูด ปีกซ้ายวัย 18 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสร SSV ยานเลเกนสบวกในบุนเดสลีกา 2 โดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นในทีมชุดสำรองในลีกดิวิชั่น 5 ของเยอรมัน โดยลงสนามไป 11 นัด ส่วนในรายการระดับทีมชาตินั้น เจ้าตัวเคยติดทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ลุยศึก WAFF U19 ในปี 2024 โดยลงสนามไป 1 นัด ส่วนในทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เตรียมทีมมาเล่นในศึก AFC U20 นั้นเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 2 นัด และไม่ได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกของรายการนี้ ส่วนในรอบสุดท้ายของในศึกบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวลงเล่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับเกาหลีใต้และแพ้ไป 2-1 ส่วนในเกมที่เสมอกับญี่ปุ่น 2-2 นั้น เขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 10 นาทีสุดท้าย โดยเจ้าตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กที่สูง 175 เซนติเมตร เจ้าตัวเคยเป็นอดีตเยาวชนของหลายสโมสรในเยอรมัน ทั้งซุตการ์ดและกรอยเทอร์เฟือร์ตและสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา รวมถึงกองหน้าตัวต่ำและถอยไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและวิงแบ็กขวาได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่สปีด เขามีความเร็วการเลี้ยงบอล ทักษะและการจับบอลแรกดีมากๆ การวิ่งไล่ pressing แดนหน้า รวมถึงมีการจบสกอร์ที่ดีมากในกรอบเขตโทษ ทำให้สามารถขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำได้ด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 14 มามุดอัลโอมา ปีกขวาวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลอาลีในซีเรียพรีเมียร์ลีก และเคยลงเล่นในรายการ AFC คัพในปีที่แล้ว โดยลงสนามไป 2 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ ส่วนในรายการระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในชุดเตรียมทีมมาเล่นในศึกฟุตบอล AFC U20 นั้นเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัด นับรวมในรอบคัดเลือกด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ในรอบสุดท้ายนั้น เจ้าตัวลงเป็นตัวจริง 90 นาทีเต็ม ในตำแหน่งแบ็กซ้ายทั้ง 2 เกม และทำได้ 1 แอสซิสต์ในเกมที่เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่น 2-2 โดยเจ้าตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กที่สูง 176 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา หรือถอยไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาได้ด้วยก็มีจุดเด่นที่การเลี้ยงบอลที่ความคล่องตัวสูง แม้สปีดจะไม่มาก แต่เขานั้นจับบอลแรกดี และเกมรับดีทั้งการแท็กเกิลและการถอยมาช่วยเกมรับ และถึงจะตัวเล็กแต่ก็ขึ้นเล่นลูกอากาศได้อย่างแม่นยำ มาต่อกันที่หมายเลข 16 โมเนียฮัสซันกองหน้าวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรโบเรเซียลินเดลเทาโฮเฮนลินในลีกดิวิชั่น 6 ของเยอรมันโดยตัวนั้นลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีม ส่วนในรายการทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ชุดเตรียมทีมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 1 นัด เป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มอินเดียไป 1-6 ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวไม่มีชื่อแม้กระทั่งในมานะสำรองของทีมทั้ง 2 นัดเลย เจ้าตัวเป็นกองหน้าร่างโยงที่สูงถึง 193 เซนติเมตร เขาเป็นลูกครึ่งซีเรียเยอรมัน เป็นอดีตเยาวชนกับหลายสโมสรในเยอรมัน โดยหนึ่งในนั้นคือสโมสรฟอร์จูนาดุสเซลดอร์ฟเขาสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าปีกซ้ายและก็กองหน้าตัวต่ำ มาต่อกันที่หมายเลข 17 คาวาอิซาปีกซ้ายวัย 19 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอาวาดาในซีเรียพรีเมียร์ลีก ส่วนในรายการระดับทีมชาติในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนั้น ในชุดเตรียมทีมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัด ทำไป 3 ประตู นับรวมในรอบคัดเลือกของรายการ AFC U20 ด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการ AFC U20 ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวต้องออกสตาร์ทจากนัดสำรองทั้ง 2 นัด และได้ลงเล่นในช่วงท้ายเกม ในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 โดยเจ้าตัวนั้นเป็นปีกรูปร่างดีสูง 181 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา ของการตัวรุกและกองหน้าตัวเป้า มาต่อกันที่หมายเลข 18 ซาวดาวดิน อัลคาเรฟ ปีกขวาวัย 18 ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสร เอสฟาเวเฮนวิสบาเดนในลีก 3 ของเยอรมัน เจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี โดยลงสนามไป 12 นัดทำไป 1 ประตู ส่วนในรายการระดับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในชุดเตรียมทีมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัด นับรวมในรอบคัดเลือกของรายการ AFC U20 ด้วย ส่วนใน 2 นัดแรกของรายการนี้นั้น ที่ผ่านมาเจ้าตัวต้องออกสตาร์ทจากนัดสำรองทั้ง 2 นัด และไม่ได้ลงสัมผัสเกมเลยแม้แต่นาทีเดียวเจ้าตัวนั้นเป็นปีกรูปร่างดีสูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา รวมถึงกองกลางตัวรุก เขามีจุดเด่นที่การจับบอลแรก การยิงไกลจากแถว 2 มี vision ในการออกบอล การเล่นบอล และความคล่องตัวตอนเลี้ยงบอล มาต่อกันที่นักเตะทีมชาติซีเรียชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีคนสุดท้าย คือหมายเลข 19 มูฮัมหมัดอัลมุสตาฟา กองหน้าวัย 20 ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับทีมอัลวัตบาฮอมในซีเรียพรีเมียร์ลีก ส่วนในรายการระดับทีมชาติ เจ้าตัวเคยติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ลุยศึกบอล WAFF U19 ในปี 2024 โดยเขานั้นลงสนามไป 1 นัด ส่วนในทีมชาติซีเรียในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ชุดเตรียมทีมมาเล่นในศึกบอล AFC U20 นั้น เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัดทำไป 5 ประตู ในรอบคัดเลือกของรายการนี้ ส่วนในรอบสุดท้ายนั้น ใน2นัดแรกของรายการ AFC U20 เจ้าตัวออกสตาร์ทเป็นกองหน้าตัวจริงทั้ง 2 เกมในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ 2-1 เขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้าย ส่วนในเกมที่เสมอญี่ปุ่น 2-2 เจ้าตัวลงเล่น 90 นาทีเต็มเลย และเป็นคนทำประตูขึ้นนำ 1-0 ให้กับทีมด้วย เจ้าตัวนั้นเป็นกองหน้าร่างเล็กที่สูง 173 เซนติเมตร แต่เจ้าตัวนั้นถูกทดแทนด้วยความเร็ว และการยิงประตูที่เฉียบคม แล้วมาดู Head to Head ในการเจอกันระหว่างทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีของทีมชาติไทยกับทีมชาติซีเรียกัน พวกเขาเคยลงพบกันมาแล้วในทัวร์นาเมนต์ U20 แชมป์เอเชีย เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ในรอบรองชนะเลิศในการนี้เมื่อปี 1994 ที่ซีเรียนั้นเอาชนะไทยได้ 1-0 ก่อนที่พวกเขานั้นจะเอาชนะญี่ปุ่นในรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ได้ในปีนั้น และในรอบแบ่งกลุ่มปี 2010 เป็นซีเรียที่เอาชนะไทยไปได้ด้วยสกอร์เดียวกัน 1-0 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติซีเรีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี คู่แข่งในเกมนัดสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกบอล AFC U20 เอเชียนคัพในปี 2025 นี้นะครับผม โดยในเกมคู่นี้นั้นจะแข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ